ไปพี่น้องไป ไปมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ฝนมา ฝนมา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้มาพบกับนุ้ยอีกแล้ว นุ้ยสิพามากินนี่พี่น้อง อีหยังนี่ ตำหอยแครงพี่น้อง ตำแข่งฝนพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผักบุ้งนา ผักบุ้งกรอบๆ ตำใส่หน่อไม้พี่น้อง พี่น้องฟังเสียงฝนด้วย ร้องทำไมลูก จะได้ย้ายหม่อง ฝนมาแล้วพี่น้อง ออกมาเฮ็ดทุ่งนา บาดที่ฝนลงเม็ด ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง พี่น้อง ป่ามันฝน ป๊าด เสียงฝนไหม มาแล้ว ไปพี่น้องไป ไปมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ฝนมา ฝนมา <laughs> ฝนมาแล้วก็สิไปกินข้างใน <laughs> ฝนมาพี่น้อง ฝนตก โอ้ พี่น้อง ฝนตกห่ำ กินกะว่าในอิ่มอยู่ ฟ้าวมา <laughs> ได้ปิ้งปลาค่อใหญ่นำเด้อค่ะ มากินนำกันพี่น้อง กินแซ่บๆ นำกันโลด เห็นไหม ปลาค่อใหญ่ ว้าว พี่น้อง บรรยากาศดีครับ แซ่บๆ กันเลยพี่น้อง เนาะ แล่น 4 คูณ 100 เลย หอบถาดแล่นพี่น้อง หอบถาดขนมแล่น อ้วน หอบถาดตำบักหุ่งแล่น ครับ พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ เอาบรรยากาศแล้วค่ะ บรรยากาศฝนตก เด็กน้อยก็สนุก พี่น้อง กินข้าวกับตำหอยแครง บรรยากาศทุ่งนาเฮาเนี่ยพี่น้อง แล่นมาสั่น ยามฝนตกห่ำ ฝนตกค่ำพี่น้อง กินข้าวไหม มากินข้าวกับแม่มา กินปลา เนี่ยผักบุ้งอ่อนๆ พี่น้อง ผักบุ้งนา
เป็นหยังบักก้อนแปลงแปลงลามันก็เป็นสีน้ำตาลเนี่ย
ไม่รู้อะ ใช่ไหม
สวัสดีครับ วันนี้ต้อง กินยังไง
ส้มตำ
ไม่
กินปลาปะ บ่มัก กินปลาแซ่บพี่น้อง กินปลาค่อ ฝนตก อยู่กันเด็กน้อยมื้อนี้พี่น้อง
ไปเอากาแฟมาถืกฝนนี่
จะไปปลูก
แก๊สมันใกล้สิเบิดแล้วเด้แม่
ครับ
แต่มันถือเลยเด้
ปลาผักบุ้งอ่อน เก็บไปผัดมื้อแลง แซ่บ มื้อนี้บ่ได้ขนมจีนมา เผ็ดพี่น้อง เผ็ด บ่ได้พ้อกันมื้อนึง ลูกเข้าโรงพยาบาล
แม่ที่ไปเห็นเหมือนโรงพยาบาลที่แม่เคยเห็นอยู่
แม่ไปซื้อไม่ได้ มันค่ำ
กับแม่อีกครั้งนึงล่ะ
ฟ้าพี่น้อง แซ่บ ไปแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ
บายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ